สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ นี่พอกับผมคือเก่าพี่น้อง บรรจง Family ครับผม วิถีในผ้าอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาโละมาเลาะโคกครับ เลาะโคกเลาะป่าพี่น้อง มาหา แนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ ของอยู่ในป่ามื้อนี้สิมีหยังให้เฮากินเนี่ย เพราะว่าเห็ดหน่อไม้ ผักต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ สิมาพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับฝนตกใหม่ๆตกหุ่มๆเนาะครับเนาะ เราสิพามา เลาะป่าครับมื้อนี้ว่าสิได้อิหยังแหน่ เดี๋ยวเราไป ลุ้นไปติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่พี่น้องเด้อบรรจง Family ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยพี่น้อง พี่น้อง <coughs> เขาโคกมากอะมาเห็นอันนี้เลยครับ ผักอีหลอกครับผม โอ้ยางมา นิดเดียวครับจากหมอง เมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับผักอีหลอก โอ้สมัยเป็นเด็กหน่อยหลายหลายเด้อพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ แถวบ้านผมก็เริ่มที่ เริ่มสิบ่มีแล้วครับ ครับผม งามบ่พี่น้องโอ้มีดอกมีต้นพร้อม กินบ่เป็นดอกพี่น้อง สมัยก่อนเป็นเด็กหน่อยผู้เฒ่าแกงให้กินน่ะ ก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่า สิบยี่สิบปีแล้วครับบ่ได้กิน งามอยู่พี่น้องไฟมาฝากพี่น้องครับผม ผมกินบ่เป็นหรอกครับ <laughs> ก็ปล่อยไว้นี่แหละครับผู้ใดกินเป็นก็ให้เพิ่นเอาไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมเฮาย่างต่อเลย สองนอเลยครับ แหนงนะนอแหนงมันพี่น้อง มันนี่น้อย คุณก็นอหนึ่งนี่น้อย เอาดีบ่นอพี่น้อง โอ้ยครับแล้วพี่น้อง แหนงหน่อย สองเนาะ รวมเนาะข้างนั้นบ้างพี่น้อง กำลังออก เสียงลูกไซเอิ่นต้องพูดพี่น้อง ครับ ครับ เสียงยังคือไก่เป็นพี่น้อง มาถ้าเข่าโคกเสียงหายยิบ แหนงน้อยๆหรอกพี่น้อง นะครับ น้อย โอ้ย หามันเอ้ย ซับหัวมัน มันจะมีตัวโน่นนี่เนาะ มุนเบิดโอ้ย เออ ต้มกับป่นพี่น้อง ตัวฝีมือไปไหนแล้วครับเลี้ยงหน่อไม้นี่ โอเค สีแหนงหน่อยๆพี่น้อง โอ้ย ไปหาทั้งคนบ้างพี่น้อง อืม เห็ดไข่พะนะพี่น้อง ไปลูก
ไก่เราเลย
โอ้นี่เดี๋ยวพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวเก็บลูก
อึ๊บโอ้
เข้าอืม โอเคครับ
ให้ถุงใส่ก่อน
อืม
หาเบิ่งเพื่อมีมือ
พี่สายมาเอานี่เมื่อวาน สิบกว่าดอกนะพี่น้องสิบกว่าดอก ได้เก็บโลพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่
สี่ขีด
ครับผม เดี๋ยวหาต่อพี่น้องเดี๋ยวหาเบิ่งกันครับ อืม เฮ้ยเนี่ย พออีกแล้ว ใส่ลูก
ไหวดิเพียเพียเพียบอกเขาเนี่ย
ไม่ ไงเลยพี่น้องว่า
เพียบ้า
โอ้อยู่ใต้หญ้าพี่น้อง
มึงหลงหลงเลยป่ะ
คุณครับ โอ้ยบอกไงเลยพี่น้องเอ้ยคุณนะครับ ว้าย
เจ็บเลยเหรอ
เจ็บลูกเจ็บ
อุ้ยขาไงไง
งานมันบ่ล่ะ สองดอกแล้วครับอุ้ยงามๆเลยพี่น้อง
คักคักคัก ดอกซ้ำหนาเลยนี่
อุ้ยดอกงามๆพี่น้อง
ซ้ำหนาเลย
ข้างหน้าได้เด้ ใหญ่อีหลี
ขังขนาดกลางป่าอ้อยเทียนที่คนที่มาหาเนาะ
หามึงไปเรื่อยลูก
กลางป่าอ้อยนี่
ไปทางคนก็ได้
ป่ามันไม่หาแถวนี้แหละ
อืม อุ้ยบ่คิดว่ามันที่ออกขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ด โคกน้อยๆอย่างนี้ครับแต่ว่า เพราะว่ามันเคยออกแล้วครับแต่ว่า โคกนี่มันเป็นโคกที่คนลืมเลยล่ะครับ ลืมว่ามัน
นี่ไหมป้าป้าสีหกหก
อืม
ทำไมมันสีออกครับ
ลืมว่ามันออกแล้ว คนก็ลืมแล้วล่ะพี่น้อง พวกก็ หาข้าวเดียวก็ทั่วโคกแล้วครับ ไหน ขี่เห็ดไข่พะนะพี่น้อง โอ้ยผมตาบดีดอกพี่น้อง ลูกซ้ายเห็นครับผม ไปเบิ่งดู
ตีตัวนี้ นี่แม่นเบื้องนี่ค่ะคุณคุณ
ใส่
นี่ดอกนึงนี่ดอกนึง
โอ้ยหน่อยๆเนอะ
นี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึงเป็นพองเลยมองนี่พอเบิ้งพอเบิ้งได้นี่ พอเบิ้งได้นี่ ได้นี่เต็มเลย
นี่พุ่นอ่ะ
เต็มเลยอันนี้ปกไว้ปกไว้
พี่น้อง อืมปลูกไว้ยังไม่เกิดดอก
เกิด
อืมเอา
เป็นยังเทียเอา
ของกีพี่น้อง
เอาเคลียร์บ้างเหรอ เอาเคลียร์บริเวณนี้ให้เบิดเลย น่ะ
โอ้ยหน่อยๆอืมไฟไฟมัน
นี่ไหม ไม่ไหว
มัน คุณนะครับพี่น้อง ไป บักขมเมาพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ บักขมเมาครับพุ่นอ่ะ กำลังไง ครับดกดก จนว่ากัน ขมเมาบักขมเมา เอานี่เดี๋ยวครับดอกหนึ่ง โอ้ยเท่าแล้ว โอ้ยเน่าหมดแล้ว
ไม่ดอกชุมๆมันสิ
สังเกตเบิ่งบริเวณนั่นล่ะ
เผาแล้วพี่น้องคุณ ไม่ใครแล้วนี่ นะครับ เน่าเหรอ เห็ดไข่ตัวนี้พูดอ่ะ
ไหนบ่ล่ะ
เน่าเรา
อู้บ่ได้แล้ว
เอาไปลงเอาไปไป
บ่ปล่อยให้มันเป็นเชื้อ
ไว้ไว้นี่แหละพี่น้องเนาะ เน่าเหรอพี่น้อง
นี่แล้วบาน
หาเบิ่งดู
จะโดนเหรอเด้บาน นี่มองนี้ก็ต้องมีแถวนี้เลย
ไปครับผมพี่น้อง พอโคกแล้วครับ ในสองดอกนี่แหละพี่น้อง ดอกหนึ่งก็เน่าแล้วพี่น้อง ยังลูก น้ำ ไปพี่น้องกลับบ้าน ค่ำแล้วครับผม
มือหลังเขาจะมาเบิ่ง
หาโมงแล้วครับ
มาไปกวนให้กัน
<laughs>
นี่ก็ได้ทั้งนี้นะไปขึ้นขึ้นหมอไปแดกสิ
อืม เอาปลาแดก
เฮ็ดทาน
เห็ดทาน
เดี๋ยวจะมา
อืม คุณดอกนึงล้น น้ำหมัก
ว้า
ไป ไปแล้ว กลับบ้านกันพี่น้อง